สวัสดีค่ะ BOWKYLION ค่ะ วันนี้คุณอยู่กับ Vogue Playlist ค่ะ เพลงที่ทำให้นึกถึงวัยเด็กค่ะ
When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. When they play, I sing along and make me smile. And then I'm happy time, but that's long ago. I don't want จำเนื้อไม่ได้
เป็นเพลงที่ไปกับครอบครัวก็มักจะเปิดกันค่ะ ก็เลยแบบฟังทีไรก็จะย้อนไปถึงสถานการณ์วัยเด็กตลอดค่ะ เพลงที่ทำให้นึกถึงแฟนเก่า
หมดเวลาแล้ว ความรักเรา ตั้งแต่วันที่เราเจอจางแล้วบังเอิญว่าเขาผ่านเข้ามา เธอยิ่งทำไม่แน่ใจ ว่าเธอจะไปกำลังจะพูดลาไม่มีฉันอยู่ในสายตา จับมือยังไม่คุ้นเคย
เป็นเพลงที่แบบเอ่อเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยรู้สึกว่าฟังทีไรก็เศร้าแล้วก็เหมือนเพลงบางเพลงมันจะซ่อนบางคนไว้ในนั้นอยู่เสมอค่ะ สไตล์การแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวในแต่ละวันขึ้นอยู่กับ feel ของวันนั้นค่ะ ถ้าตื่นมาแล้วคือถ้าถ้าคืนนั้นฝันแล้วแบบมีความโมโหอยู่ในฝันก็จะแต่งตัวแซ่บๆหน่อยค่ะ แต่ถ้าคืนไหนที่แบบในฝันแบบเป็นฝันดีก็จะพยายามใส่ชุดให้มีสีสันกับอีกประการหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ไม่ได้งมงายนะคะ แต่แต่งตามสีมงคลประจำวันค่ะ จริงๆที่โปรดที่ชอบที่สุดในการช้อปปิ้งของวินเทจคือที่เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่เนี่ยเต็มไปด้วยตลาดมือสอง คือไปบุกตลาดเลยอะแล้วก็เราคิดว่าความวินเทจความความแบบไม่เป็นมือสองที่มันไม่ได้ซ้ำใครอะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในตัวของมัน แต่ถ้าเป็นแบบกรุงเทพก็จะอยู่แบบจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆเคล็ดลับไม่มีอะไรเลยอะเน้นเน้นว่ายิ่งรื้อยิ่งได้ เพราะว่าถ้าเราไม่รื้อเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรดีๆซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ เพลงที่อยากมอบให้คนพิเศษในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ
Oh, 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 Mm-mm. Mm-mm. Ba, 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 ba. Ha, ha, mm-mm. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that a physical things define to do. Then I've been there before. They lie so bold, so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If I ain't you, baby, if I ain't got the you, baby. Some people want diamond ring, some just want everything.
มันเป็นเพลงแบบเป็นเพลงที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ไม่เคยเก่าเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพิเศษมากๆในการที่ตั้งใจร้องเพลงนี้ให้ใครสักคนค่ะ เอาจริงๆตอนนั้นหลับอยู่อะค่ะ คือไม่ได้คิดว่ามันจะไปอยู่ตรงนั้นได้อะค่ะ ตกใจมาก ตกใจมากจนแบบเหมือนทุกคนทักมาตอนเช้าว่าแบบเออเราไปอยู่ที่บิลบอร์ดด้วยความแบบดีใจของเราเราก็เลยถามเขาไปว่ามันคือที่ไหนเหรอ พอเรารู้ว่ามันคือแบบเออไม่มีใครล้อเล่นกับเรา มันคือบิลบอร์ดที่นิวยอร์กจริงๆ เราก็แบบ <laughs> มันมันคือเรื่องมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง เราก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกแบบ คือจะบอกว่า คือไม่รู้จะบอกว่าดีใจหรืออะไร เพราะปกติคือไม่คิดว่าในชีวิตหนึ่งมันจะมีโอกาสได้ไปทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ ก็ขอบคุณ What the Duck ขอบคุณ Spotify มากๆค่ะ โอ้ยตายตาย เพลงที่เหมาะกับฤดูหนาว
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave you to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
This year, to give me from tears, I gave it to someone someday.
มันเหมาะกับฤดูหนาวสำหรับแบบคนที่กำลังเปล่าเปลี่ยวอยู่คนเดียวโดนทิ้งมานะคะ ฟังเพลงนี้ก็เศร้าแปลกๆ แล้วก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้น ก็เลยลองเอามาใช้ดีกว่าเผื่อจะโดนใจใครค่ะ ที่โดนทิ้ง เพลงที่อยากมอบให้แฟนคลับนะคะ ก็คือเพลงนี้ค่ะ
คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันรักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ยยังไม่อยากเฉลยไว้เธอคอยเข้าใจ
เพราะว่ารู้สึกว่าคิดถึงแต่ต้องทนอะอยากเล่นคอนเสิร์ตจะตายอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เล่นนะคะ <laughs> จะร้องไห้ <laughs> พูดแล้วจะร้องไห้ ศิลปะต้องมีคนชมนะคะ ไม่ได้เจอแฟนคลับมาก็ตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ อยากเจอแล้วนะคะ คิดถึงอยู่ค่ะ
หลับตาลงแล้วร้องไห้ นึกเอาไว้ว่าวันนี้ไม่เหมือนเก่า เหลือแค่เราคนเดียวเท่านั้น บอกให้ใจหยุดร้องไห้ แต่ใจก็ไม่เคยฟัง ใจแต่มองกลับไปข้างหลัง เหมือนเธอยังอยู่ เหมือนจะไม่สบายเป็นอะไร แทบจะฟื้นยืนไม่ไหว แค่ได้ยินคำลาเธอเอ่ยมันมาว่าต้องไป หัวใจไม่สบายทำไง มีแค่น้ำตาจะไหล เกินจะยื้อเยียวยาได้แต่มองตายอมรับการตัดสินใจ สุดท้ายเธอรักคนเก่า สุดท้ายเธอก็เลือกเขา สุดท้ายนั้นไอ้ความรักของเรา ที่นั้นไม่ เคยคิดจะเสียดายสุดท้ายเธอเลือกคนเก่า สุดท้ายเธอยังรักเขา สุดท้ายคนที่ควายก็คือเรา ที่ร้องไห้ไปเท่าไรแต่น้ำตาก็ยังไหล
เมื่อกี้ก็เป็นเพลงแขนซ้ายคนไข้แล้วก็คอควายค่ะจาก BOWKYLION ค่ะ คำถามบอกว่าให้เลือกเพลงที่เก่าเก่าๆของตัวเองพอพอนึกย้อนไปแบบเราก็เริ่มคิดนะว่าเอ๊ะทุกเพลงที่ว่าเก่าเราก็ยังร้องอยู่เลย เออก็เลยเลือกเพลงที่รู้สึกว่าเก่าสุดแล้วแบบแต่งเพลงแรกแต่งเพลงที่สองแต่งเพลงที่สามตามๆกันมาใช่ตอนแรกก็คิดว่าจะร้องเพลงลงใจหรืออะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าเออเราเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ก็เลยเลือกเพลงแรกเลยค่ะเก่าจริง เพลงใหม่ล่าสุดนะคะชื่อว่าเพลงบานปลายค่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่ โหตั้งใจทำมากคือจริงๆก็ตั้งใจทำทุกเพลงแต่รู้สึกว่าเพลงนี้เราหายไปนานแล้วเราเรารู้สึกว่าเราใส่จิตวิญญาณทุกอย่างที่มีในชีวิตอะดันมันลงไปในเพลงมากๆเลยอะคือเป็นเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์ความสัมพันธ์หนึ่งที่เป็นมากกว่านี้ไม่ได้อะเป็นได้มากสุดคือตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบหวังดีอะเพลงนี้เป็นเพลงที่โบใช้ passion หนึ่งในการแต่งก็คือแบบโบรู้สึกว่าเพลงของโบมันไม่ใช่เพลงของโบอะค่ะมันคือเพลงของทุกคนค่ะก็ขอฝากเพลงบานปลายด้วยนะคะสามารถฟังได้แล้วทางทุกสตรีมมิ่งเลยแล้วก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ใน Channel YouTube What the Duck ค่ะแล้วก็ตัวโบเองสามารถติดตามได้ใน YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram BOWKYLION ค่ะอย่าลืมไปฟังเพลงบานปลายกันนะคะฟังไปเรื่อยๆมันจะบานปลายค่ะ
ได้โปรดอย่ามองตา ขอเธอ นั้นอย่ามาทักอย่าได้สน ถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไง เรื่องมันบานปลายและไปกันใหญ่ ในใจ ของฉัน ได้โปรดเธอขอร้องถ้าเธอ นั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้องทรมานเธอไม่รู้สักนิด เมื่อเดินมาไกลแต่ไม่มีสิทธิ์ คิดไปเกินกว่านั้น